โอ้โหในที่สุดกูก็มาถึงเมืองไทยขอดมกลิ่นครี่หมาหน่อยสิ ชื่นใจกรีวได้ยังไม่ได้ถามเลยนั่นมันบ้าอะไรวะน่ะโอ้โหหมาบ้านนี้ตัวโคตรใหญ่ช้างอ๋อหมาชื่อช้างเฮ้ยสปีด welcome to Thailand เพื่อนโอ้ไอตัวบ้านี่แม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะโอ้กระเจียวแม่งแบบโคตรดำเลยเขาบอกมีลอดท้องช้างผมต้องมุดเข้าตูดไหมเนี่ยเออขี่ก็พอไอ้หนุ่มขี่ก็พอถึงไม่อยากมุดตูดช้างกูซะแล้วโอ้ตูดใหญ่เบิ่มเบิ่มคือลือเลยนะเนี่ยโอ้ยทำไงต่อพี่ผมก็โดดขึ้นไปเลยได้ไหมเนี่ยพี่
ลองสักนิดไหมหนุ่ม โอ้จะขี่เหรอไอ้หนุ่มเดี๋ยวพี่
อ้าว
ขึ้นมาละ
โอ้ย โดนนุ่มนิ่มมันหมาโอ้ยกระดึบกระดึบกระดึบโอ้ยโอ้มันสูงใช้ได้เลยเนี่ย
ยังไม่ยืนเลยจะสูงอะไรอ่ะเอายืนลูกพ่อ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสูงสูงเหลือเกินโอ้โหสูงมากไม่เคยสูงขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเฮ้ยมันเอาไข่มาตีขาจะได้ได้โอ้ my god เอาละไปเลยเนาะ let's go เดินรอบโลกเดี๋ยวนี้เอาละหลังจากกูขี่มาชั่วโมงครึ่งมันลงยังไงวะถ้ากูยังไม่ลงจากการขี่กูจะขี้แตกแล้วนะตอนนี้โอ้ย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 มึงทำอะไรกับมึงเนี่ย มันจะแดกกูมันจะแดกกูมันจะแดกกูกูรอโอ้พระเจ้านี่มันโคตรตูดโคตรตูดไอ้เชี่ยมึงเห็นนี่ไหมแชทตูดตูดกูเห็นตูดใช่ไหมเนี่ยโอ้โหโคตรอภิมหาตูดไอ้เชี่ยอยากพกกลับบ้านไปตั้งหน้าคอมโคตรตูดเอาละตอนนี้กูเบื่อตูดช้างแล้วกูอยากจะไปหาตูดคนหวัดดีครับลุงเคยเห็นคนหล่อกระดอใหญ่ไหมล่ะแชทบอกว่าลอง หาอะไรหวาดเสียวเล่นกว่านี้โอเคหวาดเสียวโอเคกูเจอละเอาละพอดีเลยเป็นเวรกรรมของมึงละที่มาเจอกูไอ้รถกูเดินมากันเลยแม่งจะล่อรถกูอีกคันตูดช้างมันยังไม่เว้งตูดรถกูมันจะเว้งไหมเนี่ยดูท่าทางมันโคตรจะเสี้ยนเลยไอ้หนุ่มเอ้ยเอาละสรุปแล้วนะครับผมดิวกับลุงเขาเรียบร้อยแล้วผมจะขับไอ้ตุ๊กตุ๊กคันนี้นะ ประเทศไทยก็เรียกว่าตุ๊กตุ๊กนะแชทเออกึ๊บ เข้าล่องเข้าล่องบอกเลยว่าโอ้โหเข้ากันดีอย่างกิ่งทองใบยกเนี่ย โอ้โหเครื่องเสียงเครื่องมันเบิ่มๆคือลือนะไม่ต้องสอนหรอกลุงผมขับเป็นอยู่แล้ว กูไม่ได้อยากสอนไอ้เหี้ยกูห่วงรถกูอ่าเนี่ยนะเหยียบอย่างนี้นะอย่างเงี้ยคือไปนะเอ็งดูสิไอ้หนุ่มเอ้ยมึงตาลอยแล้วเกิงแล้วกูจะรอดไหมเนี่ยรอดใช่ไหมครับรอดใช่ไหมครับทุกคนนะ <laughs> ถูกท่าไม่ได้หรอกแม่งหน้างงๆลอยๆเออชิบหายละกูเอาอะไรหนุ่มเออไอ้ตรงนี้เอามือเอาตีนเข้าไปด้วยเออตรงนั้นน่ะจับให้แน่นนะเออลกลุงอ่ะมันไอ้เครื่องมันแรงอ่ะพอดีแต่งมานะโอ้ จี ที โอ จี ที อาร์ ยังไม่สู้นะเออเอ็งเอาขาวางดีๆดิเออไอ้เหี้ยเอ้ยมึงวางดีๆแม่งเอ้ยเออจากนั้นอ่ะเนี่ยเนี่ยไป อันเนี้ยทำให้ชาลงอ่ะเออนั่งแหละมันต้องปล่อยคาดก่อนนะโลใช่ไหมเนี่ยฮะคาดอะไรไม่รู้ลุงแม่งพูดมากกูไปละเออ speed go หัวกู หัวกู ก็มันขับยากเหลือเกินกูบอกแล้วให้กดค้างกดค้างแล้วค่อยปล่อยถ้าลุงกลัวเขาหลังก็ถีบผมลงรถเลยดิแม่งเอ้ยนี่เอาวะเนี่ย เมื่อขี้หมาให้กูดมหรือไงวะ แม่งเอ้ยนึกว่ายาดมแม่งเอาขี้หมาใส่มาเฮ้ยพวกเราลุงแกสนใจรถอยู่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง
จริงๆแล้วไอ้บักสปีดมันกลับมาจ่ายเงินนะครับ
เอาละสปีดเดี๋ยวต่อไปจะพาไปเที่ยวชมวัดนะสปีดโอเคเพื่อน let's go เลยแฮชแท็กทั้งหน้าเนี่ยคือหลวงพี่นะสปีดเข้าใจไหมโอเคหลวงพี่ใช่ไหมโอ้ What's up หลวงพี่ Nice to meet you คาฟูปาทูดอนเมืองอะอะไรนะดอนเมืองปาทูใครสอนมึงวะเนี่ยผมขอโทษครับ
พวกผมขอโทษครับ
เอาละแชทในที่สุดกูก็มาถึงความมันแห่งใหม่แม่งคือค่ายมวยนั่นเองแม่งโคตรมัน ในนี่ใครตึงสุดมาเจอกูนี่นี่มึงเจอกูเฮ้ยนี่นี่นี่ตีลังกานะลุงโตะนี่เขาไม่ฟาดหางนี่เจอกูฟาดหาม
ว่าแล้วนึกว่ามีดมาจิ้มตูด
มาดิมาดิเชิบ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 เตะไข่แม่โอ้ไข่ทำไมไข่มึงแข็งจังโอ้ โอ้ไข่มึงแข็งเออแข็งมาก โอ้ อาโอ้แต๋วออกโอ้ยโอ้มันเจ็บไข่กูเจ็บตีนโอ้ยทำไมไข่มึงไข่มึงแข็งเหลือเกินไอ้ที่ไข่ก็หัวกูอีกโอ้หัวกระโปรงคนไทยแข็งแข็งเอออย่าไปบอกใครเชียวนะแชทสปีดแพ้ไข่คนไทย มามึงมามึงเจอมวยสปีดนี่นี่ต่อยด้วยความเร็วความเร็วไปไปไปอย่าล็อกกูอย่าล็อกกูไอ้ไอ้ไปกูไปกูนะ ไอ้นี่ไม่อะไรที่เพอกรรมการกรรมการอ้าอ้าสปีดโดนสปีดโดน เออ การต่อยมวยไม่ก็งันงันมากูไปละไอ้เฮียเนียนก่อนโอ้โหไอ้พวกเด็กกระโปรงโดดเรียนมาเต็มเลยว่ะ ในที่สุดกูก็ได้ลองแดกไก่ เค เอฟ ซี ไทยมาลองชิมเบิ้ง เอ๊ะ เอาล่ะจะมาดูซิว่ามันจะอร่อยแค่ไหนเขาว่า เค เอฟ ซี ไทยในโนนหนึ่ง
บอกเลยว่าอย่างเจ๋งเลยครับลูกพี่
เดี๋ยวลูกพี่จะลองชิมเองไม่ต้องเสือกอืมอืม โอ้ รสชาติมันแบบโอ้โหพระเจ้า โอ้ อร่อยขนาดที่บอกเลยว่า รสชาติมันเหมือน ความอร่อยของไก่บนโลกนับหมื่นตัวรวมกันไปข้างหน้าทำอะไรกันว่ารวมตัวอะไรกันวะเด็กๆเฮ้ยแล้ว what's up คนไทย นี่โชว์เต้นนี่โชว์เต้นเต้นกันอยู่เหรอฮะคนไทยเต้นกันอยู่เปล่า ฮัลโหลทำอะไรทำอะไรหนุ่มทำอะไรกันวะเฮ้ยมึงทำอะไรกันตรงนี้วะ
พี่สปีดทำได้โลบอกให้ผมดูหน่อยครับผม
สวัสดีครับทำอะไรเนี่ยฮัลโหล
แอโรบิกแอโรบิกอ่ารู้จักเปล่า
แอโรบิกอะไรวะ
มาเดี๋ยวว่าจะสอนให้รู้รู้จักเต่งหน้าเลยทำแบบนี้ไอ้หนุ่มนี่เออนี่อ่ะหนึ่งโยกสองโยกอ่ะสามโยกโยกโยกเออเออเออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละเอาฟ้อนไปนั่นแหละโยกไปออกกำลังกายเอาเอาเลยทำไงเนี่ยลุงงงไปหมดแล้วเนี่ยฮะเงยเหมือนโยกหญิงบนเตียงไอ้หนุ่มโอ้โหงี้เข้าใจเลยลุงจะสู้ จะสู้กูเหรอฮะลุงนี่จะสู้กูจะสู้ผมหรือไงลุงนี่นี่อะฟอสอะฟอสอะติ่งน้องหน่อยอะต่อยน้องหนึ่งอะถึงเวลารับผลกรรมโอ้โหกูอ่วมเลย อ่ามันมีอะไรบ้างเฮ้ยมันไม่ได้กูเคลียร์ได้ชิวไม่กี่บาทใช่ไหมอ่ะฟางเครื่องสะบัดขัดเสียเกียร์หลุดล้อรถหลุดเผาหักสลักหายวัดถลอกหลวงพ่อพังวัดวอดวายรวมรวมจ่ายเจ็ดแสน